อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมต้องขอ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแบกเป้หิ้วปิ่นโตแล้วนะคะ วันนี้แนนไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ ช่วงนี้เนาะก็สถานการณ์บ้านเมืองไม่ค่อยดียุคโควิดอย่างนี้เราก็ต้องหาอะไรกินที่บ้านใช่ไหมคะทำที่บ้าน
Okay.
นี่แนนมีไอเทมใหม่มาค่ะสำหรับช่วงนี้เลยที่มีเวลาอยู่บ้านเยอะๆนี่ไม่อยากจะออกไปไหน หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ แล้วแนนก็มีอุปกรณ์หลายอย่างเลยนะคะสำหรับ การรีวิวหม้อทอดไร้น้ำมันนี้ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะว่าไอเทมที่แนนเลือกมาวันนี้สำหรับใช้กับหม้อทอดไร้น้ำมันจะมีอะไรบ้าง แล้วก็ที่สำคัญนะคะแนนก็ยังไม่เคยลองเลยว่าตัวนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันค่ะว่า มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนสำหรับ การทอดที่ไร้น้ำมัน แล้วก็รสชาติของมันจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปติดตามดู นี่เลย พอร์คชอปนั้นมีอยู่ 2 ชิ้นนะคะสำหรับไอเทมวันนี้ที่จะใช้กับหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วแนนก็มีส่วนประกอบนะคะ ที่เป็นพริกไทยแล้วก็เกลือในการหมักเนาะไปเดี๋ยวเราไปล้างหมูกันก่อนแล้วเราก็ค่อยไปหมักลงโต๊ะหม้อทอดไร้น้ำมัน ขั้นตอนแรกเราก็มาล้างเนื้อหมูของเราให้สะอาดนะคะ ก่อนไปปรุงรสนะคะ ส่วนรสชาติที่ปรุงเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ที่จะอยากทานรสชาติไหนใส่อะไรยังไงในการหมักก็แล้วแต่เลยนะคะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนการปรุงรสเนาะของแนนก็จะโรยเกลือนะคะ เกลือกับพริกไทยแค่นั้นเองเพราะว่าส่วนอื่นๆรสชาติอื่นเดี๋ยวเรามาใช้ซอสหรืออะไรที่ ต้องการจะกินเพิ่มเติมเอาเนาะ แล้วก็เครื่องนี้นะคะ มันทำได้หลายอย่างมากเลย ทั้งเฟรนช์ฟรายกุ้ง เนื้อสัตว์นะคะ ปลาแล้วก็ขนมมีทั้งองศาบอกเนาะเพื่อนๆไม่ต้องงงเลยว่าเราจะรู้ได้ยังไงมันจะสุกเวลาไหนเนาะตัวนี้จะเป็นนาทีเนาะแล้วก็ข้างล่างจะเป็นองศาเราสามารถปรับตามที่เขาแนะนำได้เลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างเนาะมันก็จะเป็นตะแกรงทุกคนดูนะมันสามารถถอดออกมาล้างได้ นี่นะทุกคนถอดมาล้างได้ แล้ววัตถุดิบของเราก็มาแล้วค่ะได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันกัน ค่ะ แล้วเราก็เอาวัตถุดิบที่เราได้มาเนาะใส่หม้อลงไปเรียงให้ได้ องศาเพื่อที่เราจะได้ยัดทั้ง2ชิ้นลงไป ในเวลาเดียวกันได้เนาะ
Okay.
โอเค แล้วเราก็ไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะปึ๊บตั้งองศาที่เขาบอกไว้เนาะเนื้อสัตว์180 องศานี่นะคะแนนตั้งแล้ว แล้วก็ 15-20 นาที เดี๋ยวแนนขอตั้งไปสัก 20 นาทีนะคะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อหมูอาจจะสุกยากเนาะ แล้วเครื่องมันจะทำงานมีเสียงด้วยทุกคน มีลมออกทางด้านหลัง ทุกคน 20 นาทีผ่านไปไปดูของเราดีกว่าว่าจะเป็นยังไง แต่นี่ สีสวยมากเลยทุกคน ดูสิ ว้าว แต่มันสุกหรือยังนะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยนะว่ามันสุกไหมนะ เรามาดูกันว่ามันสุกหรือยังเนาะ เราอาจจะต้องแบบ เพิ่มเวลา อ๋อ อีกนิดนึงทุกคน มันยังมีความแดงๆชมพูอยู่เนาะ เราอาจจะต้องใส่เข้าไปอีกสัก10 นาทีเนาะ นี่ทุกคนเสร็จแล้วรอบ2มาดูกัน ว้าว รอบนี้ สีสวยมาก ทุกคนมา เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาหั่นนะ ได้ไหม ติด โอเค เมนูสุขภาพนะคะ หม้อทอดไร้น้ำมัน โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มหั่นกันก่อนเลย ว้าว ทุกคนดูนะ สีมันสวยมากเลย ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมกันว่าที่เราหมักไปเป็นยังไง ควันชโมงชงเฉง อร่อยมากเลยทุกคน นุ่ม อ่ะ เดี๋ยวขออีกชิ้นหนึ่งเนาะ ถือว่า นานมากเลยนะคะ ไม่ได้เข้าครัวแล้วก็ไม่เคยทำกับข้าวด้วยที่สำคัญ ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยค่ะ ทุกคน เยี่ยม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะสำหรับแนน เพราะว่าปกติเวลาทอดอะไรอย่างเงี้ยก็จะกระเด็นแล้วก็เลอะเทอะทำความสะอาดยากมากเลยค่ะ ดีสุดๆค่ะสำหรับเมนูอยู่บ้านมื้อนี้ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ถ้าอยากให้แนนทำอะไรอยู่ที่บ้านหรือว่าไปที่ไหนสามารถคอมเมนต์มาได้ที่เพจแบกเป้หิ้วปิ่นโตหรือท้ายคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับเพจแบกเป้หิ้วปิ่นโตวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย